อัปเดตสภาพความพร้อมของทีมหนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ ทุกคนก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ครับ ทั้งสภาพ ร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจครับ ซึ่งโอเค ทุกคนก็ได้เตรียมตัววันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ
อ่า มีการปรับปรับบทบาทการเล่นหรือไม่จากสโมสรนะครับ อันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก็มีครับ คืออยู่สโมสรก็ ก็อาจจะเล่นต่ำหน่อยครับแล้วแต่ว่าโอเคมามาอยู่กับทีมชาติเนี่ยมาโน่ก็ ก็ได้ให้ให้ผมขึ้นไปสูงนิดนึงครับ ซึ่งซึ่งเป็นตัว เชื่อมระหว่างพี่อุ้มกับกับ เจอะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่ง ก็จะคอยดูว่าว่าตำแหน่งไหนที่มัน มันขาดแล้วเราก็ต้องไปทดแทนให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็แต่ละคนก็มีมีจ็อบของตัวเองในในแต่ละตำแหน่งครับ
ดันแค่ไหนครับสำหรับเกมวันพรุ่งนี้เพราะว่าทั้งอาเซียนเนี่ยค่อนข้างติดติดตามเกมนี้พอสมควร
ก็แน่นอนครับนัดนี้มันเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยครับก็ก็รู้ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าว่าเวียดนามกับกับไทยเวลาเจอกันทีไรเป็นเกมที่สนุกแน่นอนครับ ซึ่งผมว่าทั้งสองทีมก็มีความกดดันเหมือนกันครับ แต่ว่า ก็อยู่กับ พรุ่งนี้ครับว่าว่าใครจะลงไปแล้วก็ทำได้ดีกว่ากัน แล้วก็ใครผิดพลาดน้อยกว่ากันครับ
อ่าสามเกมที่ได้ลงสนามในรอบแรกเนี่ย
ครับ
พอใจกับผลงานของตัวเองแค่ไหนครับ
ก็พอใจระดับหนึ่งครับผมผมประเมินตัวเองว่าโอเคเราเราตอบสนองแท็กติกของของโค้ชได้ แล้วก็โอเคก็สามารถช่วยทีมผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้อะไรเงี้ยก็พอใจระดับหนึ่งแต่ว่าผมว่า ทุกๆนัดที่เล่นมันมีข้อผิดพลาดแล้วก็ก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ
อ่าช่วยพูดถึงการทำงานกับมาโน่หน่อยครับ หลังจากที่
ครับ
ร่วมงานกันมาแล้วพากันผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับ
ก็แน่นอนครับมาโน่เป็นคนที่ ที่ โอเคให้ความเชื่อใจให้ความไว้ใจนักฟุตบอลทุกคนครับก็สังเกตได้ว่าไม่ว่าใครจะลงไปเล่นหรือว่าลงไปทำหน้าที่สิบเอ็ดคนแรกหรือว่าเปลี่ยนตัวลงไป ในฐานะตัวสำรองทุกคนก็ ตอบสนองแท็กติกของมาโน่ได้เป็นอย่างดีนั่นเกิดเกิดจากความเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ
อ่าส่วนตัวคิดว่าจุดแข็งของทีมคืออะไรครับ หลังจากที่เราผ่านรอบแรก
ผมว่าทีมสปิริตของเราก็ค่อนข้างดีนะในในชุดชุดนี้อะไรเงี้ยซึ่งโอเคทุกคนพยายามที่จะ ซัพพอร์ตกันไม่ว่าใครจะลงไปทำหน้าที่สิบเอ็ดคนแรกหรือว่าเปลี่ยนตัวลงไปหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ยังไม่มีชื่อในในยี่สิบสามคนอะไรเงี้ยทุกคนพยายามที่จะซัพพอร์ตกันแม้กระทั่งการซ้อมทุกคนก็พยายามที่จะ แสดงความสามารถแล้วก็พยายามผลักดันเพื่อนๆหรือว่าตัวเองให้ไปใน ให้เป็นการซ้อมที่ดีได้ในแต่ละ section อะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยผมว่า น่าจะเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นเป็น ที่ที่ทำให้ให้เราเข้ารอบรองชนะเลิศด้วย
ในฐานะที่เราเคยลงสนามดวลกับเขามาหลายครั้งแล้วเนี่ยคิดว่าจุดเด่นของพวกเราพวกเขาคืออะไร
ครับ
แล้วเตรียมทีมจะรับมือยังไงครับ
ก็น่าจะเป็นความแข็งแรงแล้วก็ ความที่ พวกเขาเล่นเล่นด้วยกันมานานอะไรเงี้ย ซึ่งน่าจะเป็นจุดแข็งของเขาอะไรเงี้ยซึ่งโอเคเราก็มีวิธีการเล่นกับเขาแล้วก็มีแผนการเล่นที่จะที่จะเล่นกับเขาในวันพรุ่งนี้ครับซึ่งผมผมเชื่อว่าน่าจะออกมาสนุก
ฝากอะไรถึงแฟนบอลช้างศึกหน่อยครับ
ครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เราก็จะโชว์ผลงานให้ออกมาดีที่สุดนะครับ สำ- เอ่อ สำหรับใครที่อยู่ที่สิงคโปร์แล้วสามารถเข้ามาชมได้ก็ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาชมกันเยอะๆครับผม
โอเคครับขอบคุณ